เคยได้ยินคำนี้กันไหมคะว่ากับดักกินบ้านกินเมือง ฟังแล้วเหมือนชื่อหนังการเมืองใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆค่ะมันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง และอาจเกิดขึ้นกับประเทศไทยในเร็วๆนี้
Y WORLD
วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาขุดลึกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำในพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาต่างอ้างสิทธิ์ซ้อนทับพื้นที่ที่มีน้ำมันมีทรัพยากรและมีความขัดแย้ง เรื่องนี้นะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารชื่อว่า MOU44 หรือชื่อเต็มก็คือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยพื้นที่ซ้อนทับทางทะเล ที่ไทยและกัมพูชาลงนามร่วมกันในปีพ.ศ. 2544 เวลาผ่านไปนานกว่า 24 ปีค่ะ แต่การเจรจายังแทบไม่คืบหน้าสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้ก็คือทำไมเอกสารฉบับนี้ถึงอันตรายกว่าที่เราคิด และเพื่อเข้าใจเรื่องนี้แบบลึกและรอบด้านนะคะ เราขออ้างอิงบทวิเคราะห์ของพลเรือเอกพัลลภ ตมิศานนท์อดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตเสนาธิการทหารเรือค่ะ ซึ่งท่านนะคะมีประสบการณ์ตรงในการลาดตระเวน และรับราชการในพื้นที่นี้หลายปีค่ะ บทความของท่านนะคะมีชื่อว่ากับดักกินบ้านกินเมืองด้วยบันได3ขั้น ฟังดูเหมือนเป็นนวนิยายการทหาร แต่จริงๆ คือการจำลองภาพที่ชี้ให้เห็นค่ะว่าไทยกำลังอยู่ในเกมที่อาจทำให้เราต้องเสียทั้งทรัพยากร เสียอธิปไตย และอาจเสียแผ่นดิน เรามาเริ่มกันจากที่ว่า MOU44 คืออะไร มันคือข้อตกลงระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ ที่รับรองว่าทั้งสองประเทศ ตระหนักถึงการอ้างสิทธิซ้อนทับในทะเล และจะร่วมกันพัฒนาแบ่งปันประโยชน์กันในพื้นที่นั้น ฟังดูดีใช่ไหมล่ะคะแต่คำว่าตระหนักหรือ recognize ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ในทางกฎหมายมันคือการยอมรับ หมายความว่าไทยรับรองว่ากัมพูชามีสิทธิ์เหนือพื้นที่นี้เช่นกัน ทั้งที่บางส่วนของพื้นที่นั้นโดยหลักกฎหมายทะเลควรเป็นของไทย 100% แล้วทำไมพลเรือเอกพัลลภถึงเรียกมันว่ากับดัก ท่านอธิบายไว้ชัดเจนนะคะว่า MOU44 คือเครื่องมือที่พาเราเดินเข้าไปในบันได 3 ขั้น ซึ่งจะทำให้ไทยค่ะถูกกินทั้งบ้านและเมืองโดยไม่รู้ตัว เรามาดูกันที่บันไดขั้นที่1นะคะ ยอมรับการอ้างเกินสิทธิ์ของกัมพูชา กัมพูชานะคะ เคยลากเส้นแบ่งทะเลผ่ากลางเกาะกูดของไทย ซึ่งผิดหลักกฎหมายทะเลโดยสิ้นเชิงค่ะ แต่เมื่อเราเซ็น MOU44 โดยใช้คำว่า recognize เท่ากับว่าเรายอมรับเส้นแบ่งของกัมพูชาเข้าไปในพื้นที่ของเราเองค่ะ บันไดขั้นที่ 2 แบ่งปันทรัพยากรแบบไม่แบ่งเขตแดน รัฐบาลไทยมีแนวโน้มจะเร่งเจรจาแบ่งปันปิโตรเลียม โดยยังไม่กำหนดเส้นเขตแดนให้ชัดเจนก่อน สิ่งนี้ค่ะจะทำให้ไทยยกสิทธิ์ร่วมในทรัพยากรให้กัมพูชา ในพื้นที่ที่บางส่วนไม่ควรถูกแบ่งตั้งแต่แรก มาดูที่บันไดขั้นที่ 3 กันนะคะว่า การนำเรื่องเข้าสู่ศาลระหว่างประเทศ เมื่อไทยยอมรับไปแล้วค่ะว่าพื้นที่นั้นเป็นของทั้งสองประเทศ หากในอนาคตกัมพูชายื่นเรื่องเข้าสู่ศาลไทยจะเสียเปรียบทางคดีโดยอัตโนมัติ และผลนะคะอาจนำไปสู่การเสียเกาะกูดและเขตทะเลอย่างเป็นทางการ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับเขาพระวิหารในปี 2505 นอกจากนี้ค่ะ ยังมีเขื่อนกันคลื่นที่กัมพูชาสร้างไว้ใกล้หลักเขต 73 ยาวกว่า 500 เมตร ยื่นเข้าไปในทะเลไทย ซึ่งจะส่งผลต่อการเจรจาเขตแดนในอนาคต เพราะเส้นชายฝั่งใหม่อาจถูกอ้างว่าเป็นสิทธิ์โดยพฤติกรรม ทั้งหมดนี้นะคะไม่ได้เป็นเพียงสมมุติฐานค่ะ แต่คือฉากทัศน์ที่พลเรือเอกพัลลภวิเคราะห์ไว้จากประสบการณ์ตรงในการลาดตระเวนและวางแผนด้านความมั่นคงในพื้นที่นี้ และท่านยังเตือนอีกนะคะว่า MOU44 มีลักษณะของเถยจิต หรือเจตนาที่จะขโมย ทั้งในแง่ของทรัพยากรและอธิปไตย ผ่านรูปแบบที่ดูเหมือนความร่วมมือ แต่จริงๆ คือกับดักที่ออกแบบมาแล้วอย่างดี ถ้าถามว่าแล้วทางออกคืออะไร ในบทความของท่านเสนอชัดเจนค่ะว่า ไทยควรยกเลิก MOU44 ทันที กลับไปเจรจาแบ่งเขตทะเลใหม่ตามหลักกฎหมายสากล หยุดอ้างเหตุผลเศรษฐกิจเพื่อผลักดันให้รีบแบ่งปิโตรเลียม เรียกร้องให้กัมพูชารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ล้ำเข้ามา และทุกพรรคการเมืองต้องชี้จุดยืนต่อ MOU44 ให้ชัดเจนก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้า ฟังทั้งหมดนี้แล้วคุณคิดว่า MOU44 ควรเดินหน้าต่อ หรือควรหยุดก่อนจะสายเกินไป ซึ่งอันที่จริงแล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้เสียไปก่อนถึงจะรู้ว่าควรหยุด เพราะบางครั้งค่ะแค่ลายเซ็นก็อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งชาติได้เลย
Y WORLD.